โอเค ผมขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้เราก็อยู่ที่เกมCall of Duty ใช่ปะ หรือไม่ใช่วะ น่าจะไม่ใช่มั้ง เดาๆไว้ก่อน อ๋ออะไรเนี่ย มาถึงก็โดดเลยเหรอ ตอนนี้เราก็ต้องหาที่ที่ลง ดีๆนะครับ โอ้ย เพื่อนยังไม่ลงเลย ลงตรงนี้แหละ หักซ้ายลูก หักซ้าย เออ โดดถึงอ๋อมาถึง เอ้ยยังไง หลังคา ถึงอยู่ โอเค เปิดกล่อง โอเคครับ ได้ปืนแล้ว อันนี้เรามีปืนเหมือนกัน อะไรเนี่ย ปืนพกเหรอ ไม่เอา เราต้องหาของครับ เราต้องหาของ หาของ หาของก่อน เอาของไปต่อสู้ มัน จอมันหันเร็วเกินไปเปล่า ผมรู้สึกว่าจอมันจะหันเร็วเกินไปนะ กลัวว่าทุกคนจะตามไม่ทัน โอเค รู้สึกว่าจอมันจะเร็วเกินไปละ โอ้โห ภาพโคตรแตก โอเค เราก็เก็บปืนไปก่อน โอเค โดดไป เอ้า บ้านหลังเดิมหามเลย <laughs> บ้านหลังเดิม เพื่อน ฮัลโหล อุ้ยวงโคตรไกลเลย เอาโดดขึ้น โอ้ย โอ้ย จอก็ยิ่งใหญ่ นี่ก็บ้านที่เรามา หา ไป เปิดประตูไป โอเค เพื่อนเราตายไปหนึ่งคน พอดีว่ามันแจ้งเตือนเมื่อกี้ เราต้องไปสมทบเพื่อน รีบไปพลทหาร ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่อะไรนะ วงมันอยู่ไกล อุ้ยทำไมว่าตรงนี้มันใหญ่เอ้ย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 เจอคนเจอคน เอ้าไปไหนล่ะ หาย ไอสัตว์วาบได้ เหลือจะเชื่อ ไม่ใช่มาลอย ไม่ใช่มาลอยหลังนะ ยิ่งไม่ชอบคนมาลอยหลังอยู่ ไปไปเรารีบเข้าวงก่อน รู้สึกว่าวงเราอยู่ไกลมาก แต่ไอ้เมื่อกี้มันอยู่ไหนวะ วิ่งตรึนตรึนนั่นไง มันเปิดละ โอ้โห การยิงคืออะไรกันนี่ โอ้โห เหลือจะเชื่อ เมื่อกี้ยิงไม่โดนสักนัด ไป วิ่งก่อน วิ่งก่อน วิ่งเข้าบ้านก่อน อึ๊บ โอเค ไปเข้าซุปเปอร์มาร์เก็ต เอ้ยหน้ากากว่ะ ไม่รู้กูเก็บอย่างเดียว เห็นอะไรเก็บอย่างเดียว ตรงบ้านตรงนี้น่าจะไม่มีนะ เราต้องรีบวิ่งเข้าวงครับ วงเราอยู่อีก100 เมตรกว่า ข้างหน้าน่าจะมีศัตรูเยอะพอสมควร เพราะว่ามันอยู่เขต อะไรวะ เขตปลอดภัย โอเค ไม่มีว่าง เอ้ย ไม่ว่างที เคลียร์ ซ้ายขวาขวาซ้าย จึ๊บจึ๊บ เฮ้ย เพื่อนยิงว่ะ เราต้องมาสมทบเพื่อน นี่ไง นี่ไง ออกมาทำไม ออกมาทำไม โอ้ย น็อกคู่เหรอ โอ้โหเฮ้ยน็อกคู่อ่ะ โอ้โห เหลือจะเชื่อ ข้ามเลย มา เรายังมีโอกาสอยู่ มาแล้ว มาแล้ว ออกแล้ว เดินแล้ว เดินแล้ว เรียบร้อยครับผม ต่อไปตาเราใช่ปะ ตาเรา ออกซ้าย มันมาซ้ายแน่ อ้าว หาย นี่ไงเพื่อน นี่ไงเพื่อน เอ้า ตายแล้วฮะ คุณได้รับชีวิตหนึ่งอีกหนึ่งชีวิต มาแล้วจ้า มาแล้ว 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 ปึ๊บ มาหาแล้วเพื่อน เอ้าโหเยอะจัง ว้าว เนี่ยโอ้โห บอดตายตายแทน โอ้โหเรายิงช้ากว่ามัน ถอยทับ รับ เฮ้ยได้รางวัลว่ะ แก้ว เวล14ว่าชั่น ออกจาก